สวัสดีครับวันนี้ช่างใหญ่จะมาเปลี่ยนทรงให้ลูกค้านะลูกค้าไปดัดช่างใหญ่ก็จะ เปลี่ยนทรงลูกค้าใหม่นะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้สั้นเลย ช่างใหญ่ก็นำเสนอเป็นทรงเสยให้ นะ ทรงที่ช่างใหญ่จะตัดลูกค้าคือทรงเสยนะลูกค้าเขาคิดดีมาแล้วนะ ยกขึ้น ตัดเลย ทรงเสยจะให้มีจอนหน่อยนิดนึง ยกขึ้นแล้วตัดเลย ตัดแห้งๆให้ลูกศิษย์ได้ดูบ้าง ที่ผ่านมาตัดแต่ผมเปียก บุรีตัดแห้งๆเป็นยังไงบ้าง หวีชั้นที่หนึ่งที่สองขึ้นมาสไลด์เลย ตัดออก ด้านหลังก็ สไลด์ออก ด้านข้างก็ยกขึ้นมาสับ สับ ให้บาง ประมาณนี้นะ ปล่อยลงมาเลย สับไปเลย ตัดให้มันสั้นด้วย รีบพัตติ้งไป ยกขึ้นรีบพัตติ้ง ประมาณนี้พอ ลากมันตัด หวีช้อนขึ้นแล้วตัดซิกแซก ทรงเสย ที่กลาง ยกชั้นที่3ตัดซิกแซก ชั้นที่2ซิกแซก หวีลงมา หวีลงมาตัด มันจะดูเหมือนตัดมั่วนะมันไม่ได้มั่วตัดแบบ advance ตัดแบบรวดเร็ว เดี๋ยวท่านอยากจะตัดข้างบนลงมาก่อนได้ หนักหัวแทนลูกค้ามากเลย อยู่ได้ยังไงผมไม่เข้าใจ อยู่มากี่วัน หลายปีแล้ว
อืมก็ อะไร ใช้ใส่หมวกเอามั่งโพกหัวมั่ง
โอ้ยชีวิต ลำบากนะตัดบ๊อบนี่นะ
เออ
ตัดบ๊อบ ตัด ยก
ในวันนี้ปล่อยให้ช่างดูเลย
คิดดีแล้วใช่ไหมตัดสั้นวันนี้
คิดดีแล้ว
<laughs>
คิดมาเป็นเดือนแล้ว
เหรอ มาถูกที่แล้ว ไม่ช่างใหญ่หันออกให้เนี่ย ยกขึ้นตัดซิกแซก ชั้นที่3นะ ชั้นที่2เปิด สักครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องให้มันสั้นมาก ยกชั้นที่3ขึ้นเลย ตัด ยกชั้นที่2ขึ้น ไล่ สั้นลงไป ลูกค้าสั่งเขาไม่รู้ทรงใช่ไหมลูกค้าเขาสั่งรองทรงสูงไม่ได้นะ มันเป็นผู้ชายผมผู้ชายรองสูง ผมผู้หญิงแค่ตัดทรงเสยนี่ก็ถือว่าสั้นแล้ว นะถือว่าลองทรงผู้หญิงก็ถือว่าสั้นสั้นสุดๆแล้วนะ จะตัดให้เป็นแม่ชีหรือไง แค่นี้ก็พอแล้ววุ่นวายพอแล้ว แค่นี้ก็จะไม่มีพระให้ไหว้แล้ว พี่น้อง จะหมดวัดอยู่แล้วเนี่ยหมดประเทศอยู่แล้ววัด สไลด์ ปีนี้คนทำบุญน้อย คนไม่เข้าวัดช็อก
ป้ายังเข้า
<laughs> ไปเขาว่าไง
ป้าก็ไม่เข้าวัดเลิกเลย
ทำไม จะไปเข้าที่ไหน
ไม่เข้างั้นแหละ
เหรอเบื่อแล้วเขาก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยผมก็จะทำเหมือนเดิม
เลิกทำบุญ
มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ไม่ได้เน้นถวายกันให้พระอย่างเดียวนะใช่ไหมเราก็ยังใส่บงใส่บาตรได้ปกติ ถวายสังฆทานได้ปกติ ไม่อยากซื้อที่วัดเราก็ซื้อที่อื่นใช่ไหมไปถวายก็ได้ พระดีก็มีก็เหมือนตำรวจอะ ใช่ไหมตำรวจดีก็มี ส่วนมากเลยส่วนน้อยที่เป็นตำรวจไม่ดี เนี่ยดูดิ สบายหัวไหมครับ
อืม
โล่งไหม
ก็
<laughs> ดูดิเป็นปุ๋ย ก้มหัวลง รกเหลือเกิน อยู่ได้ยังไง
ใส่หมวกทุกวัน
ใส่หมวกออกจากบ้านชีวิตลำบากเหลือเกิน ทำไมต้องลำบากอย่างนั้น
ก็หาช่างดีไม่ได้ก็เลย
หาช่างดีไม่ได้เลยเหรอ
ทำทีไรมันก็เป็นอย่างนี้ทุกที
ตัดไปเลย ตัดให้มันสั้นไป ลากลงมาตัดเลยเนี่ย มีช้อนคือเราตัดเลย ข้างหน้าผมตัดประมาณคิ้วแล้วกันนะสั้นมาก ภาษาอีสานเขาเรียกว่าว่าบ <laughs> ว่าบ โล่งๆ เท้าสามตัดไป ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย ดูเอานะขี้เกียจอธิบายแล้ว ดูวิธีการตัด ทรงเสยทรงเช็ค เทคนิคนะ เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ดีไหมเลย3 นิ้วตัดทิ้ง เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ข้าง ผมจะให้ปกหูสักเซนนึงนะ จะได้ไม่สั้นมากหรือชอบแบบคว้านไปเลย ในแบบคว้านนะ
คว้านเลยก็ได้
ใช่แต่ของเรานี่ไม่ต้องคว้านหรอก
เอาเนี่ยเลยทำ
ผมว่าคว้านมันจะสั้นเกินอ่ะ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินมันจะเจตนา ความเป็นผู้หญิงจะหายไป <laughs> ก็ลากออกมาเนี่ยนะ ลากมาตัด เนี่ย นั่นแหละ ถอยๆเนี่ย แล้วก็แต่งให้เป็นรูปตัวยูซะ เล็มๆนิดเดียว ถอยๆตรงเนี้ย ฟันปลายบางนะ ใช้หวีด้านหนา ฟันปลาสับให้ได้ทอยบางนะ ไล่กันไป ตรงนี้มันหนาก็สับ ตัวไหนที่มันชี้ๆก็สับออก ชอบชี้ ข้อมือนิดนึงท้ายทอยตรงเนี้ย แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนคิปเปอร์ตัวเล็กอะ ตัดขนอ่อนทิ้ง แต่งเป็นรูปตัวยูนะฮะ ทีนี้พอเข้าวงการผมสั้นแล้วก็ไม่อยากจะออกวงการทีนี้ <laughs> ยาวไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องตัด เรื่อยๆ มันก็ดีมันก็แลกมากับความสะดวกสบาย คือไม่ต้องไปอะไรมากตื่นขึ้นมาก็หวีๆเข้าทรงเลย ด้านหลังครับลูกค้าเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
แจ๋วไหม สบายหัวแล้ว เดี๋ยวฉันอยากจะลงสีให้ลูกค้าก่อนติดผมขาวแล้วมัน ตัวนี้ผมหลายสีเหลือเกิน ตาลายหมดแล้ว เป๋ข้างนี้ใช่ไหมลูกค้า
ค่ะ
ตอนนี้ช่างอู้ก็ใส่โฟมไปที่โคนผมนะ ที่ปลายผมเพื่อให้ทรงผมมันอยู่ทรงนั่นเองนะ เราเห็นว่าช่อไหนมีความหนาทึบ แล้วก็ stroke cut เลยก็คือลดเนื้อผมที่ปลายออก ให้ปลายมันบางผิว ปลิวไปกับสายลม แสงแดด อย่าให้มันหนา ทรงนี้ไดยกโคนจะสวย ไปออกงานก็ต้องไดเข้าร้านไดนะทำเองไม่ได้หรอกยาก บอกก่อนเลยมันยาก ลูกค้าก็มา5สีใช่ไหมช่างใหญ่ก็เลย ลงสีบอลเข้มไฮโดรเจน 6% นะที่โคนนะครับส่วนปลายใช้สีบอลสว่างนิดนึงให้มันไล่ๆกันไป สีก็จะสวยกว่าเก่า ออกโคกๆ ผมฉีดสเปรย์ได้ไหม
นะ
หลับตาลูกค้าหลับตาไว้ เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 081-985-6234 จะจองคิวออนไลน์ก็ได้เข้าไปที่ Facebook Fanpage กำเนิดซาลอน ทักแชทข้อความเข้ามา หรือ จะจองไปทาง Line แอดก็ได้นะ at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมก็ชื่อช่างใหญ่เลยเนี่ยชื่อจริง ทุกช่องทางจะเป็นหน้าของช่างใหญ่นะ หน้าขาวๆผมดำๆนะสมัยก่อน ตอนนี้หน้าขาวผมก็ขาวแล้ว ไม่ได้แก่นะแค่มันขาวเฉยๆแนวคิดยังเด็กอยู่ แนวความคิด ลูกค้าไม่เห็นหน้านะอยากให้ดูแค่นี้แหละ ก็ไปดูเทียบกับทรงอื่นๆที่ช่างใหญ่สอนไว้แล้วกันไม่มีอะไรทรงเสยเราจะเซตให้เป็นแม่ค้าตลาดนัดหรือจะคุณนายก็ได้หมดอะ ที่เราจัดทรงคุยลูกค้านะ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มองเห็นไหม
ชอบเลย
กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ สอนฟรีเฉพาะในแฟนเพจนะ อย่าให้ถึงขั้นต้องมาเรียนฟรีกับช่างใหญ่เลย แค่สอนฟรีก็พอ นะบางท่านก็ไม่เข้าใจ ช่างใหญ่แนะนำให้ไปเรียนที่กทมนะ ศูนย์ฝึกอาชีพสารพัดช่าง ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดอำเภอนะครับ ไปเลยแล้วค่อยมาดูต่อยอดกับช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่มีให้ดูทั้งผมชายผมหญิงใช่ไหม จอนตรงเนี้ยไถทิ้งเลยขนอ่อนนะ ไม่ต้องไปถามสุขภาพลูกค้านะไถไปเลย มันรกมันรก จอนตรงเนี้ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับทุกท่านครับ บ๊ายบาย